กระทบยอดบัญชีคืออะไร และนักบัญชีต้องรู้อะไรบ้าง ลองมาทำความเข้าใจในคลิปคลิปนี้กันค่ะ ใน step ของการกระทบยอดเนี่ยจะต้องขออธิบายกันก่อนว่าการกระทบยอดเนี่ยมันคืออะไรนะ หลายคนสงสัยว่าเออแล้วการกระทบยอดจริงๆมันคืออะไรนะคะ การกระทบยอดเนี่ยมันจะเป็นการที่เราเนี่ยตรวจสอบความถูกต้องของรายการที่เราบันทึกบัญชีลงไปนะคะ เพื่อเปรียบเทียบกับข้อมูลนะคะจากอีกแหล่งหนึ่งนะคะ การกระทบยอดฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะต้องมีที่มาของข้อมูลสองแหล่งถูกไหมแหล่งแรกก็คือเป็นสมุดบัญชีของเรา สมุดบัญชีของเราคืออะไรนะคะ ถ้าเราจะดูแบบสรุปก็มันก็จะเป็นงบทดลองที่สรุปออกมาแล้วถูกไหม แต่ถ้าเราจะดูแบบละเอียดมันก็จะเป็นรายการแยกประเภทที่บอกว่ามันมีรายการเดบิตเครดิตอะไรในบัญชีเหล่านั้นถูกไหม อันนี้เป็นหนึ่งแหล่งข้อมูลนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยอีกแหล่งข้อมูลหนึ่งคือแหล่งข้อมูลที่สองเนี่ยเราจะไปเอามาจากไหน มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยกำลังทำบัญชีอะไรอยู่นะ ยกตัวอย่างถ้าสมมติว่าเรากำลังกระทบยอดรายการที่เป็นเงินฝากธนาคาร แน่นอนเนาะว่าข้อมูลอีกแหล่งหนึ่งก็คือสมุดเงินฝากธนาคารถูกไหมคะ หรือว่า Bank Statement นะคะ แล้วก็ถ้า Advance ไปกว่านั้นนะคะ อาจจะต้องกระทบยอดกับ Bank Confirm นะคะ ที่อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของหลักฐานการตรวจสอบบัญชีของผู้ตรวจสอบบัญชีนะคะ แต่ว่าเขาก็จะแชร์ข้อมูลให้เราแหละเวลาที่เขาส่ง Bank Confirm ให้กับธนาคารแล้วได้รับกลับมานะคะ ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจัดทำงบการเงินหรือว่าปิดงบการเงินค่ะ การกระทบยอดน่ะมันก็เลยเป็นเรื่องสำคัญค่ะว่านักบัญชีจะต้องจัดทำการกระทบยอดเนี้ยอันเนี้ยให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งของการกระทบยอดก็คือเราจะต้องมีรายละเอียดประกอบนะคะ ซึ่งเราจะเรียกว่ารายละเอียดประกอบงบการเงิน นั่นหมายความว่าในแต่ละบัญชีเนี่ยที่เราตรวจสอบและกระทบยอดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมีรายการประกอบว่าในบัญชีนี้เนี่ยมันมีข้อมูลอะไรบ้างนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะทำใน balance sheet เนาะ balance sheet ก็คืองบแสดงฐานะการเงินใช่ไหมคะ เราก็จะระบุไปเลยว่าแต่ละ account เนี่ยมันมีอะไรเหลืออยู่ใน account บ้าง เพราะอะไร เพราะว่า balance sheet เนี่ยมันจะต้องแสดงข้อมูลณวันใดวันหนึ่งถูกไหม ข้อมูลณวันใดวันหนึ่งเนี่ยมันก็จะต้องทำให้เราเนี่ยรู้ว่าเงินสดณวันนี้มันเกิดจากอะไรบ้างนะคะ หรือว่าลูกหนี้ณวันนี้มันเกิดจากอะไรบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่ามันเกิดจากเดบิตเครดิตอะไรนะ แต่ว่ามันเหลืออะไรอยู่จริงๆบ้างนะคะ อันนี้เป็นกระบวนการที่นักบัญชีหลายคนเนาะอาจจะแบบไม่เคยทำหรือว่าอาจจะไม่รู้ว่าทำยังไงนะคะ เพราะว่า มันอาจจะเป็นเรื่องที่ซับซ้อน คนที่ทำบัญชีเราไม่ได้มองเห็นภาพรวมของงบการเงินก็อาจจะมองไม่ออกค่ะว่าเราจะกระทบยอดยังไงดีนะ จะเอาใครกับใครมาชนกันนะ ในที่นี้เนี่ยบทเรียนบทเรียนนี้เนี่ยเราก็จะมาสอนวิธีการจัดทำรายการกระทบยอดกันนะคะ เพื่ออะไรเอ่ย เพื่อให้รู้ว่ายอดที่แสดงอยู่ในบัญชีถูกต้องไหม มีอะไรต้องปรับปรุงหรือเปล่า ปรับปรุงเพิ่มเติมนะจากการปรับปรุงก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็มีรายการแบบไหนที่ควรระมัดระวังแล้วกันนะคะ ทีนี้เนี่ยพอทำกระทบยอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ ที บี อันที่สองก็คือ trial balance หรือว่างบทดลองอันที่สอง เพื่อที่จะใช้มาทำงบการเงินในลำดับถัดไปนะคะ ถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ เราเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนบทเรียนนี้ได้เลยนะคะหลักๆแล้วนะคะ การกระทบยอดอะค่ะ คือมันก็จะต้องมีการจัดทำทุกๆบัญชีแหละ ที่เป็นบัญชีในงบแสดงฐานะการเงินนะคะ ซึ่งถ้าจะให้เราอธิบายทั้งหมดเนี่ย คิดว่าทุกคนจะต้องเตรียมเวลามากกว่า หกถึงเจ็ด ชั่วโมงแน่นอนนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะยกตัวอย่างรายการกระทบยอดที่สำคัญสำคัญเนาะมาให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูนะคะ รายการแรกเป็นเกี่ยวกับเงินฝากธนาคารนะคะ เราจะกระทบยอดยังไงนะ รายการที่สอง ลูกหนี้ รายการที่สาม สินค้า รายการที่สี่ ที่ดินอาคารแล้วก็อุปกรณ์ รายการที่ห้า เจ้าหนี้ แล้วก็รายการสุดท้ายเป็นเกี่ยวกับสัญญาเช่านะคะ ซึ่งถ้าชอบเนื้อหาบัญชีดีๆอย่างนี้นะคะ ฝากติดตามเราได้ที่ CPD Academy ค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากลงเรียนบัญชีออนไลน์นะคะ สามารถลงเรียนกับเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี พี ดี อะคาเดมี่ ดอท ซี โอ นะคะ ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะคะ